มา พ่อก็ได้ครับครูบาอาจารย์ สองเป็นสองบา มันเป็นคืองานตายให้หมอเผา งานคุณเขากับมาคือยังมือนี่ ยังมือนี่เขาก็ถวายกฐินพ่อมันก็ถวายของน้ำพี่น้องเอ้ย เราม้วนเด้ ครับอ่ากองกฐินเราจะตั้งไว้ไหนหนอโอ้ โอ้ยบุญหลายสายยาวรถแห่เฮากับที่สองขบวนพี่น้องเลย พักคือยังนี่ ครับ อ้าว อ้าวตัดเข้าไปครับพี่น้องตัดเข้าไป อ่าเอาพอประมาณเนาะ ครับ อ่า อ่า อ่าถอยรถกฐินนะเด้อบัดนี้เด้ออ้าวระวังหลังคาเด้อล่ะนะง่าไม่นะ ครับผมอ้าวโอ้ เอาเดินหน้าเลยครับยางเออเดินโมเมนต์ขับขับเลื่อนนะเคลื่อนนะข้างหน้าเคลื่อนข้างหน้า เออเอาเอาห้าแล้วห้าแล้วระวังระวังมันเสียหัก อ้าวผ่านเลื่อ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 น อืมโอ้หักหลายหักหลาย ครับ หรือบริทานโมแมนเออมาฮอดนี่นะครับนะเขาไม่ทักพักเส้นเดียวก็เป็นบุญกุศลพี่น้องเลย ครับเป็นสั่นตัวเอาตั้งพอประมาณก็ได้นะครับตั้งพอประมาณก็ได้อันที่เอามาที่หลังนะครับจะเฝ้าใส่ก็ได้ไปท่านตอน อ่าเออเอาไว้ก็ได้พวกยังมันโทษครับไว้เทศตอนเทศครับจะได้เทศตอนเทศวัดเวลา ครับเนาะ เออถวายเราออกไปเขาจะเห็นอ่ะเพราะเป็นยังมากไว้โทษครับดีเออพี่น้อง เอามาเด้อบาทเด้อ ครับ ในเวลาสมควรพอประมาณเอาแปดนาฬิกาเก้านาทีไว้แล้วกันเนาะครับเลขหามยามดีเลขแปดคือเลขมงคลเลขเก้าคือเลขเก้าหนาเพิ่นว่าสันเด้อ่ะดีเมื่อผมมานะครับ อ่า ครับ อ่าเพิ่นเอามาถวายเพิ่นว่าสิถวายในวัดนี่ฮะเอ้าบ่เป็นหยังครับ ตั้งใจใช้ศรัทธา ในบวร
ติตัสมาสีลังวิโสทะเย
จันตื่นกี่โมง
ตัสสะภะคะวะโต
โมง
โต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัส
ห้าห้าสิบ
ภะคะวะโต
หกโมง
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัส
โบ
อะระหะโต พุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะ